ไม่ได้กินมา 3 วันนะ วันนี้กลับมากินอีกรอบนะฮะ นี่ อันนี้เป็นรสชาติที่ 3 แล้วนะฮะในซีรีส์นะฮะ 7 Days 7 Chicken Crispy Skin นะฮะ นี่รสปาปริก้านะฮะ มีเครื่องหมายอย.นะฮะ และดูความเขียนนะ น่าตีเหลือเกิน นี่ นะฮะ เอาออกมาจากตู้เย็นเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ย แกะยากเหลือเกินเว้ย ดูดิ นี่โหฟูๆไม่ใช่อะไรนะ เพิ่งตื่นมานี่ก็อยาก กินก็กินเลยนะฮะ นี่ หิวไม่ใช่อะไร ขออนุญาตใช้ฟันนะฮะ เมื่อกี้นี้ฮะ มันทนไม่ไหวจริงๆ เอ้ย นี่ไต่ระดับความจัดจ้านความเข้มข้นความเผ็ดขึ้นมาทุกระดับแล้วนะ อันนี้เป็นรสปาปริก้านะฮะ ชิ้นก็ นี่เหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรเยอะแยะ เริ่มมีความเข้มข้นขึ้น อันเนี้ยจะไม่ได้เค็มนำจะออกมีความเผ็ดเล็กๆน้อยๆนะ อีกสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวจะจิ้มกับดิปตัวสุดท้ายด้วยนะ ดูผงดิ หอยไผ่ ไปแอบกินมาเล็กน้อยนะ นี่คือดิปสุดท้ายนะ ดิป Hot and Spicy นะฮะ ไปแอบกินกับข้าวมาเนี่ยแหละนะฮะ แต่ก็อันเนี้ย จะบอกว่าเป็นดิปที่แบบว่าคนลดระดับความเผ็ดแบบว่าโอเคเลยนะ เพราะคราวก่อนที่กินมานี่ดิปนี้เผ็ดชิบหายเลย นะ สีก็แบบว่า ดูจะค่อนข้างจะจัดจ้านนะ กินกับข้าวนี่นะ โอ้โห แบบว่าลงตัว ช่วยลดความเผ็ดได้นะ กินเปล่าๆนี่ก็มันมีเผ็ดอยู่นะ แต่ไม่ได้เผ็ดแบบว่าเผ็ดจ๋าแบบ เผ็ดแบบโดดๆเหมือนคราวก่อนนะ เพราะคราวก่อนเคยซื้ออันนี้มาเผ็ดชิบหายเลย นี่ dip อันนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่แหละนะ สุดท้าย ใหญ่มาก รสชาติเข้มข้นแต่ติดตรง เรียกว่าความ ยังไงเดี๋ยวคราวที่แล้วนี่รสชาติแบบบาร์บีคิวเข้มเค็มเลยนะ อันเนี้ยเค็มก็จริงแต่ว่ามันเค็มแบบพอดีแล้วเริ่มมีความเผ็ดขึ้นนะ อันเนี้ย9 dip อันเนี้ยถือว่าเขาปรับสูตรมาแบบว่าเอาใจแบบว่า คนทานเผ็ดไม่มากนะ อันเนี้ย คือให้10ไปเลยนะ เพราะว่าคราวก่อนนี่อย่างที่บอกมัน เผ็ดแบบจ๋าเลยอะแต่อันเนี้ย dip แบบคือแบบว่าดึงๆเลยอย่างนี้เลยอะ แล้วยิ่งกินกับอันเนี้ย2อันเนี้ยคู่กัน10เต็ม10เลย อีก4ห่อที่เหลือคงจะไม่ได้เอามา dip แล้วนะเพราะหมดแล้วนะนี่ ก็ไปลองกันได้นะฮะ ในต่อนะฮะ นี่ ในต่อนะฮะ ก็ contact ไปในแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะ ก็ติดต่อกันได้ ตอนนี้ขอกิน ส่วนนี้ให้หมดก่อนนะจ๊ะ